อันนี้เสียงหมาหอนจริงๆ หรือว่าเสียงซาวเนี่ย
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในช่วง Market ติ่งนะครับเราจะมาเป็นศูนย์รวมตลาดนะครับให้ติ่งเนี่ยเข้ามาช็อปความบันเทิงนะครับเราจะเอาความบันเทิงเนี่ยมาเสิร์ฟให้กับทุกคนได้เข้ามาช็อปเข้ามาชมกันนะฮะ วันนี้ผมจะนำคอนเทนต์ original content ของทาง Bugaboo TV มานำเสนอให้กับทุกคนเราจะมารีวิวกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมขอหยิบยกมาสัก4คอนเทนต์แล้วกันจริงๆแล้ว Bugaboo TV นะครับผมเขามีให้ชมทั้งแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็ในเว็บไซต์แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับและมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากมายวันนี้ผมจะขอหยิบยกมาสัก4คอนเทนต์เอามาพูดมาคุยกันละกันคอนเทนต์แรกที่จะไปพูดถึงนะครับผมเป็นคอนเทนต์ Cover Station ครับซึ่งเป็นโปรเจกต์นะครับผมที่นำศิลปินหลายๆคนนะครับผมแล้วก็ผู้เน็ตไอดอลนะครับมา cover เพลงประกอบละครของทางช่อง7สีซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ที่2ครับเป็นคอนเทนต์ cover เหมือนกันเป็น Cover Station ลูกทุ่งอินดี้ครับอันนี้นะครับผมเขาจะนำศิลปินที่เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งอินดี้หลายๆคนนะครับมา cover เพลงเหมือนกัน cover เพลงประกอบละครของทางช่อง7สีก็จะเป็นอะไรที่แปลกไปอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วก็คอนเทนต์เยาวภาครับคอนเทนต์เยาวภาเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะเป็นการบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับการบำรุงผิวไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจและคอนเทนต์สุดท้ายเป็นคอนเทนต์หลอนๆครับผีเล่าผีครับเป็นการนำเรื่องราวหลอนๆสุดหลอนเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมแล้วก็แบบว่ามีการเรียกดวงวิญญาณเข้ามารับฟังด้วยโอ้โหก็ต้องบอกว่าแต่ละคอนเทนต์น่าสนใจโอเคเดี๋ยวเราไปพูดไปคุยเกี่ยวกับคอนเทนต์แรกกันเลยแล้วกันนะครับผมคอนเทนต์ Cover Station ครับซึ่งโปรเจกต์ Cover Station นะครับผมก็ได้นักร้องที่เราเนี่ยอาจจะเห็นเขาตามช่อง YouTube นะครับผมที่เป็นเน็ตไอดอลที่แบบว่าเป็นสาย cover หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นขนมลูอันนี้ก็เป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องการ cover ด้วยนะครับเธอเนี่ยได้มา cover เพลงเธอคือรักแท้ของละครเรื่องปีกหงส์อันนี้ก็แบบเป็นเสียงที่ไพเราะมากๆคุ้นหูเลยแหละถ้าใครติดตามเธอนะครับหรือจะเป็นเพลงที่ผมเนี่ยชอบฟังมากๆเลยนะครับผมเป็นเพลงบ่วงสบายประกอบละครบ่วงสบายครับ cover โดยออยอมรพัฒน์ครับออยอมรพัฒน์เนี่ยเธอจะเป็นทั้งศิลปินนะครับผมมีผลงานมาแล้วมากมายครับไม่ว่าจะเป็น cover เพลงหรือทำเพลงเป็นของตัวเองและละครเวทีครับและเสียงของเธอเนี่ยพอได้มาร้องเพลงบ่วงสบายนะโหมันนุ่มละมุนมากบวกกับความน่ารักใสๆของเธอนะครับและที่ผมชอบมากๆเลยก็จะเป็นเพลงดอกไม้ในมือโจรนะครับผมประกอบละครมัทุรสโลกัน มัทุรสโลกันเนี่ยก็เป็นละครที่แบบว่าผมชื่นชอบมากๆอยู่แล้วนะครับผมนางเอกนี่ก็น่ารักด้วยมุกดานนินรักประกบคู่กับไมค์ภัทรเดชนะครับผมเรื่องมัทุรสโลกันเนี่ยเพลงดอกไม้ในมือโจรก็เป็นบทเพลงที่แบบว่าสื่อความหมายตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วดอกไม้ในมือโจรก็คือตัวนางเอกเนี่ยเปรียบเสมือนดอกไม้อยู่ในมือของโจรนะครับได้ป๊อปจิรพัฒน์นะครับผมมา cover ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าเป็นในเวอร์ชัน original เนี่ยก็จะแบบว่าเข้ากับบรรยากาศ feel แบบป่าๆหน่อยของละครนะครับแต่พอมาเป็นเวอร์ชัน cover เนี่ยมันดูแบบเป็นเวอร์ชันที่วัยรุ่นก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังดีนะครับผม
เปรียบเธอดังดอกไม้ล้ำค่า ที่ไม่อยู่ในมือ ของโจร อาจจะมองดูแล้วไม่คู่ควร กลัวว่าเธอจะจากไป
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลย แล้วก็ยังมีอีกหลายศิลปินนะครับผมที่มา cover ไม่ว่าจะเป็นตัวของพีทปณิชานะครับผมหรือพีท The 38 Year Ago นะครับผมเธอเนี่ยเพลงเมื่อก่อนเนี่ยดังมากๆเลยนะก็มาร่วม cover ในเพลงประกอบละครเล่รักบุษบาด้วยรวมถึงคุณจ๊อบพงศกรด้วยนะครับผมแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านนะโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ cover ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เราเนี่ยเคยฟังในเพลงประกอบละครก็ต้องบอกว่าเพลงประกอบละครของทางช่อง7สีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเพลงที่เพราะมากๆหลายๆเพลงนะตัวผมเนี่ยก็ยังเคย cover เลยอย่างเพลงประกอบละครหงส์เหนือมังกรครับเพลงไม่มีตรงกลางครับเวอร์ชั่นของโบเมลดาแต่ผมเนี่ยมาแต่งใหม่แต่งเป็นในเวอร์ชั่นของจางเห่าเป็นตัวแทนของพระเอกนั่นเองคือแบบเนื้อหาเพลงมันก็จะเกี่ยวกับแบบไม่มีตรงกลางทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะรักกันได้อะไรประมาณนั้นแต่ผม cover ไว้นานมากแล้วตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับ
ฉันเพิ่งได้รู้รักกันต้องเจ็บปวดใจ ฉันคงต้องปล่อยเธอไปถึงรังแค่ไหนก็คงไม่มีทาง
โอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ละกันเป็นโปรเจกต์ cover เช่นเดียวกันนะครับผมโปรเจกต์ต่อไปเป็นโปรเจกต์ Cover Station ลูกทุ่งอินดี้ครับลูกทุ่งอินดี้เนี่ยได้ศิลปินหลายๆคนนะครับผมมา cover ในโปรเจกต์นี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแซคชุมแพครับมา cover เพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมเพลงประกอบละครเพลงรักเพลงปืนครับและหนามเตยครับผมเจ้าของบทเพลงชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้นะมา cover เพลงประกอบละครเพลงรักเพลงปืนในบทเพลงอยากมีคนรู้ใจนะครับและอีกหลายๆท่านอย่างหนิงต้นไม้มิวสิกครับเตยอธิบดินครับและที่ผมชอบมากที่สุดเลยนั่นก็คือเพลงเธอจะเป็นคนสุดท้ายครับประกอบสารวัตรใหญ่ซึ่งสารวัตรใหญ่เนี่ยผมเนี่ยโอ้โหชอบมากๆและเรตติ้งเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะฮะศิลปินที่มา cover นะครับผมนั่นก็คือเต๊ะตระกูลต่อนะครับผู้ที่โด่งดังมาจากเพลงหอบหวกไปฝากป้าครับเธอจะเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่เปลี่ยนแนวไปเลยนะครับผมพอได้ตัวของเต๊ะเนี่ยเข้ามา cover นะครับ
เธอจะเป็นคนสุดท้าย ทั้งที่ใน ความจริง และภายในโลกที่เป็นความฝัน
โปรเจกต์ลูกทุ่งอินดี้นะครับผมก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่อาจจะตอบโจทย์แฟนๆที่ชอบฟังเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งอินดี้นะครับผมถ้าใครเนี่ยยังไม่ชอบเพลงสตริงยังไม่ชอบเวอร์ชันสตริงที่มา cover ใหม่เวอร์ชันของลูกทุ่งอาจจะตอบโจทย์พวกคุณนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงคอนเทนต์ที่3นะครับผมนั่นคือคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักสวยรักงามกันบ้างดีกว่า เยาวภาครับคอนเทนต์เยาวภานะครับผมจะเป็นรายการที่แบบว่านำความรู้รอบตัวเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับผมที่ทั้งถูกและดีเนี่ยนำมานำเสนอเนี่ยให้กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคอนเทนต์นี้นะครับผมว่าได้ประโยชน์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะเพราะว่าการรักษาผิวหน้าการทำให้หน้าใสรักษาขอบตาดำอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับผมหรือว่าแบบเฮ้ยผู้ชายเนี่ยไม่สนใจคอนเทนต์นี้อะไรแบบนี้ก็แค่เข้ามาชมนะครับผมว่าก็ได้กำไรแล้วแหละเพราะว่าตัวของพิธีกรที่ดำเนินรายการเนี่ยเขาน่ารักมากๆนะครับและสูตรต่างๆที่เขานำมาเสนอเนี่ยมันก็ทำง่ายๆมากๆนะครับผมไม่ว่าจะแบบว่าหยิบยกจากวัตถุดิบรอบตัวเราไม่ต้องไปหาซื้อกันมันง่ายมากกับการที่เราเนี่ยจะนำวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในการรักษาไม่ว่าจะเป็นรักษาสิวรักษาขอบตาดำครับทำให้หน้าใสผมถือว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆนะก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายก็สามารถเอาสูตรหน้าใสบำรุงผิวหน้าพวกนี้เนี่ยไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับถึงคอนเทนต์นี้จะไม่เกี่ยวกับละครแต่ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์นะผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับโอเคคอนเทนต์สุดท้ายกันบ้างดีกว่าที่พูดถึงในวันนี้ก็จะบอกว่า คอนเทนต์นี้ค่อนข้างที่จะหลอนนะครับผมถ้าใครเนี่ยไม่ค่อยชอบเรื่องหลอนๆนะครับผมเนี่ยแนะนำให้ไปหาผ้าห่มหนาๆครับผมมาคลุมโปงเอาไว้ คอนเทนต์ที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับผมมีชื่อว่าผีเล่าผีครับผีเล่าผีเนี่ยจะเป็นการรวบรวมเรื่องราวหลอนๆนะครับผมแล้วก็เชิญแขกรับเชิญเนี่ยมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนๆนะครับผมให้ได้ฟังกันมีแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านเดียวกับนางตะเคียนโรงแรมหลอนก็มีครับหลอนอีกแล้วขอส่วนบุญกลางโรงพยาบาลโอ้โหน่ากลัวมากมีแบบผีขอติดรถก็มีครับผีมาปลุกก็มีหรือคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยผีชอบตาม เดี๋ยววันนี้ผมจะขอหยิบยกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันมา react ไปกับทุกๆคนนะครับผมว่ามันน่ากลัวขนาดไหนอันนี้ผมก็ยังไม่เคยฟังนะผมจะมาฟังไปพร้อมกับทุกคนแล้วกันว่ามันหลอนขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปฟังกันผมจะหยิบมาสักเรื่องหนึ่งแล้วกันเอาเรื่องหลอนไม่ลืมมาตามนัดแล้วกันครับไปฟังกันครับ
สำหรับ location ในค่ำคืนนี้ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม เนื่องจากเป็นบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่มีการเสียชีวิตของคุณยายเจ้าของบ้าน หลังจากทำพิธีจบลง
อ๋อถ่ายทำจากบรรยากาศจริงด้วย
ญาติญาติ เลยยกบ้านหลังนี้ให้กับป่าช้าที่วัดแห่งหนึ่งในภาคใต้ ซึ่งเรา ไม่ขอบอกหรือเอ่ยชื่อวัดนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกช้างนะครับได้มาทำรายการ ขอเรียนเชิญ
เขา
ขอเรียนเชิญดวงวิญญาณ
เชิญดวงวิญญาณเข้ามาฟังด้วยอะ
นะครับที่อยู่ณที่นี้ เข้ามารับฟัง มารับชม ลูกช้างและก็ทีมงาน มาเล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ
น่ากลัวเลย
ให้ท่านรับทราบนะครับลองมาฟังด้วยกันครับสาธุ ผม
คือ
ได้อาศัยอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่งตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
มันน่าตกใจตรงเสียงซาวเนี่ย
อะฮะ
ก็ได้นัดเพื่อนกันมากินเหล้ากันว่างั้นเถอะเราก็ได้นั่งรวมตัวกันฮะเขาประมาณ
อ๋อ
6-7 คนนะครับ
ก็ไม่เยอะมากเนาะ
ครับผมเราก็จะกินกันตอนเย็นๆเพราะเราวัยรุ่นแล้วเราสมัยก่อนสถานที่เที่ยวจะไม่มีก็ทยอยกันมาโดยมีเกมว่าถ้าใครมาทีหลังเนี่ยหลังเกิน 6 โมงเย็น ซื้อเหล้ามานะ
อื
ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำมานะจนเนี่ยเราอยู่กัน4
ม
คน 5 คน
อืมอะฮะๆอาครับ
ขาดเพื่อนคนนี้ไป1 คน คราวนี้เราก็ตกลงกันใหม่ฮะเพราะเหล้าอะไรละมันซื้อมาเยอะแล้ว
ซื้อมาเยอะแล้ว
มีพอและพอที่เราจะกินกันได้ทั้งคืน
ครับผม
นะครับเราตกลงกันว่าถ้าเพื่อนคนนี้มาทุกคนไม่ต้องคุยกับเขาไม่ต้องพูดกับเขาเราก็ทำตาม
อืม เหมือนเป็นการแกล้ง
ครับผมก็คือครับผม
แกล้งเพื่อนๆเฉยๆ
เรานัด6 โมงแล้วไอ้นี่มาสายกว่าเพื่อน
อ๋อ อะฮะ
แล้วก็กินต่อกันไปก็อาการก็เริ่มมึนๆนะแต่อาศัยแค่ชั่วโมงเดียวกันมาแล้ว แต่ เราก็เงียบ โดยผมให้เพื่อนผมอีกคนชงเหล้าฮะ1 แก้วแล้วเอื้อมมือไปวางตรงชานหน้าบ้าน
อื ม
อ
นะคืรับ
ม
เอ๊ะมันก็ไม่มามันมานั่งแต่ที่ผิดสังเกตก็คือเขามาเขาเงียบ ได้แต่มองเรา
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
ชัดๆเลยครับท่านผู้ชม พานที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านของคุณยาย ล่วงลงมาเอง ซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ที่ของจะตกลงมาเองได้ครับ ทำเอาพิธีกรและแขกรับเชิญขนลุกไปตามๆกันครับ
อืมเออ อยู่ดีๆพานก็ร่วงลงมาเองเฉย
เราก็ได้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับชงเหล้า1แก้วนะครับแล้วก็ส่งแบบไม่สนใจเหมือนที่เราตกลงกันไว้
โคตรหลอน
แกล้งอยู่ไว้อยู่แล้ว
ครับผม
อา
แล้วก็บุหรี่อีก1ตัว
อ่า
อา
นะครับ
ให้บุหรี่หนึ่งตัว
ให้ไป
ก็แท็กเหมือนโยนให้
ไหลไปเลย
ครับผมบุหรี่ก็หมดตัวแต่เขาไม่เหมือนว่าไม่มีการดูดกันอะไรแต่มันหมดไปเองน่าจะเป็นทางอากาศในมันรัดมันทำให้บุหรี่มันลดน้อยลงไปเอง
อืมเพราะเราจุดไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อะฮะ
แต่มาแปลกใจว่าเหล้าอ่ะมันหมดแก้วเพื่อนผมคนนี้จะเป็นคนกินจิบๆจะไม่หมดแก้วจนกว่าเขาอาการมันเริ่มแรกแก้วแล้วเขาจะต้องจิบๆไม่กี่นาทีประมาณสัก5
อ๋อแบบว่า
นาทีถึง10 นาที
ครับ
ไม่น่าเกินนั้นนะหมูหายไป เพื่อนผมหายไป
ตกใจ
เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมครับอยู่แล้วหายไป
คิดว่าหมูที่กับแก้มหาย
คือเราหันมาดูอีกทีแล้ว ไม่เห็นเราก็นั่งกินปกติบอกเฮ้ยมันงอนนะน่าจะงอนแล้วล่ะ
เออแปลกเนาะ อยู่ดีก็หายพึบไปอย่างงี้เหรอไม่มีใครสังเกตเลย
มันน่าจะงอนน่าจะน้อยใจเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเคลียร์กันแต่ในช่วงสายๆก่อนเนี่ยผมก็คิดเอะใจยังไงก็ไม่รู้แล้วก็โทรหาติดแม่เขาบอกแม่ครับสวัสดีครับเมื่อคืนนี้ไอ้หมูมันงอนผมเพื่อนผมมันงอนผมแม่มันร้องไห้โฮเลยครับพอแม่ร้องไห้โฮผมจิตตกเลยบอกไม่มีอะไรแม่หมูประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าบอกว่าหมูตายตั้งแต่6
ครับ
โมงเย็นแล้วครับ
เฮ้ย
คือ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
คือแบบเออ
เรื่องนี้ไม่อยากจะเล่าเล่าน้ำตาจะไหล
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่หมูใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับนะ ตอนนี้
อ๋อ
เป็นไงพี่
เดี๋ยวนะ อันนี้เสียงอันนี้เสียงหมาหอนจริงๆหรือว่าเสียงซาวเนี่ย
เชื่อไหมพี่ผม ได้ยินเสียงหมาหอนนะที่นี่ที่แรกเลยนะ
โอ้เสียงหมาหอนจริงๆว่ะถือว่าน่ากลัวอยู่ถือว่าน่ากลัวอยู่โอเคยังมีอีกหลายเรื่องนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปรับชมและฟังกันเพื่อความหลอนใครเนี่ยตอนกลางคืนนอนไม่หลับเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปฟังได้คุณก็จะยิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่อะล้อเล่นนะครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับผมกับ4คอนเทนต์ที่ผมนำมารีวิวนำมาเสนอให้กับทุกคนนะครับผมครั้งหน้านะครับจะมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้กับทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันอีกนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันถ้าใครเนี่ยอยากเข้าไปช็อปเข้าไปชมความบันเทิงอย่างที่ผมเนี่ยได้นำให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมนะครับอย่าลืมครับ Bugaboo.TV ครับมีให้รับชมทั้งแอปพลิเคชันนะครับผมทางเว็บ Bugaboo นะครับแล้วก็ทาง YouTube Bugaboo.TV มีอะไรมากมายนอกเหนือจากละครที่คนเนี่ยได้รับชมนะครับอย่างก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง TheRaChannel ด้วยละกันถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป